ตีดากุนอฟก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยนะทุกคน ชิ้นนี้นะครับ เป็นดากุนอฟดากุนอฟ15 ปีด้วยนะครับ มา ใครยังไม่ได้ไปซื้อก็ไปหาซื้อเล่นได้นะครับ มีวางขายใน SF Shop นะครับ โอ้ยลุยกันดีกว่านะครับ ตีบวก1 SL นะครับ มีวางขายนะครับตีบวก1 SL มีวางขายใน Cash Shop นะครับน่าจะมีพวกโปรโมชั่นการซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตีแล้วกันนะครับตอนนี้มีประมาณ200เอ้ย2,000เนี่ย2,463 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะใช้กี่ชิ้นในการตีบวกนะครับโอ้โหดากูนอฟซะด้วย เป็นดากูนอฟซะด้วยนะ เป็นดากูนอฟซะด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะยากขนาดไหนนะครับ ถ้าอยากจะให้ตีบวกติดง่ายๆจริงๆเนี่ย ผมแนะนำว่าปืนพกนะครับ ก็ง่ายนะครับ มีดก็ง่าย แต่ปืนหลักเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ค่อนข้างที่ยากนิดนึงนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ การที่เราจะตีให้มันง่ายขึ้นเนี่ย ตีติดให้มันง่ายขึ้นเนี่ย แนะนำว่าเรามีเลทธาตุกับเลทแสงด้วยก็ได้นะครับ มันจะเพิ่มโอกาสในการตีมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกคน มา เดี๋ยวเราไปลุยตีกันดีกว่านะครับ มา M4 เราไม่ตีแล้วกันนะเราเอาดากุนอฟก่อนชิ้นแรกแล้วกันนะครับ ตามล่าfirst นะครับ <laughs> first letter นะครับ เป็นลายตัวอักษรนะครับแฟนตาซีนะครับ ก็บอกเลยว่า แต่ละปืนนะครับ มีสีที่สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูก่อนแล้วกันครับ ว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับ 2,400 ชิ้นนะครับไป <laughs> ชิ้นแรกเรานะครับ 2,400 ชิ้นนะครับ ทุกคน อุ้ย <laughs> อุ้ยมันเริ่มยากแล้วอ่ะอันนี้เป็นที่เราตีอยู่นะครับ เป็นซีรีส์15 ปีนะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีก็ไปหาซื้อเล่นกันได้นะครับ มาแล้วนะครับ นี่คือการตีบวกหนึ่งของเรานะครับ นี่คือการตีบวกหนึ่งของเรานะครับ1 SL เนี่ย มันจะมีข้อดีคือแสงของมันเนี่ย จะมีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับวีวีวับไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ข้อดีของมันเลยนะทุกคน คือมันสวยมากนะครับ ถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยจะไม่มีแสงนะครับ ถ้าใครอยากจะเอาแค่นี้ก็ได้นะทุกคน บวก1บวก3เนี่ยสวยแล้วนะครับ บวก1บวก3นี่สวยนะไปลุยลุยต่อนะครับลุยตีบวกต่อนะเนี่ยทุกคนบวก2นะครับ บวก2เป็นเลขคู่จะไม่มีแสงนะเนี่ยแหละครับคือข้อเสียนะจะไม่มีแสงเวลาบวกเลขคู่นะครับ มันจะต่างจากตีบวกธรรมดานะครับ อันนี้คือตีบวกธรรมดานะทุกคนแต่เราใช้เป็น1 SL แล้วกันนะครับ1 SL นี่คือแบบว่าบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับลุยกันต่อ <laughs> ลุยกันต่อนะครับโอเคแล้วไปชมบวก3กันนะครับ บวก3นี่คือสีสวยมากนะ อันนี้คือบวก3นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินสีม่วงนะครับ โหดูดิโคตรสวยนะครับ แล้วก็เราตามล่าซีรีส์ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าโคตรสวย คือปืนนี่สีนี่เต็มปืนเลยนะ <laughs> ซีรีส์ใหม่นะครับ ซีรีส์ first นะครับ โอเค ไปบวกต่อนะครับ ไปบวก4กันนะ ถ้าบวกเลขคู่นะครับ จะไม่มีแสงนะครับ ถ้าเกิดบวกเลขคี่เนี่ยจะมีแสงนะ นี่เลขคู่จะไม่มีแสงนะครับ เราไปชมบวก5กันแล้วกันนะครับ บวก5นี่จะเป็นสีอะไรนะ นี่อันนี้คือบวก5นะครับ ทุกคนจะเป็นสีเขียว เขียวค่อนข้างจะเป็นสีเหลือง สีเขียวมิ้นท์ป่ะทุกคน โอ้โห สวยจริง อันนี้ก็สวยจริงนะ บวก5ก็สวยจริงนะครับ เข้ากับปืนด้วยนะครับ บวก5นี่เข้ากับปืนอยู่นะ โอ้ยวิวิวับมากนะครับ วิวิวับมาก นี่คือบวก5นะครับ ไปลุยต่อ เรามาดูนะครับจาก 2,460 ชิ้นนะครับ เราจะบวก 10 เนี่ย เราใช้กี่ชิ้นนะครับ 1 SL ค่อนข้างจะตีบวกยากนิดนึงนะครับ เราก็ต้อง <laughs> มาบวก 6 แล้วนะ นี่ครับ นี่คือบวก7นะครับ นี่คือบวก7ของ 1 SL นะครับ จะเป็นสีม่วงๆ สีเทาๆนะครับ โอ้โห เฮ้ย คือบวก7นี่สวยนะ ถ้าเกิดปืนไหนเป็นสีม่วง แล้วคือบวก10 บวก7นี่คือสวยมากนะครับ ของ 1 SL นะครับ ที่บวก 1 SL นะ อันนี้คือบวก7นะครับ เฮ้ย บวก7สวยจริงนะ <laughs> บวก7สวยมาก หมดไปแล้ว 60 ชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็มาบวก7เรียบร้อยแล้วนะ มา เราลุยบวก8ต่อแล้วกันนะครับ มันจะยากขนาดไหนกันเชียว ถ้าเราบวก10นะครับ <laughs> มันต้องเอาแล้วแหละ มาแล้วนะครับ อันนี้คือเราบวก8เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการบวกเลขคู่นะครับ จะไม่มีแสงนะครับ แต่ถ้าบวกคี่นะครับ จะมีแสงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบวก7กันนะครับ ทุกคน ดูบวก7ให้ดีๆ <laughs> ดูบวก7ให้ดีๆนะครับ ส่วนตัวให้มันวิบวับช้าๆหน่อย <laughs> ใช่ไหมมันวิบวับเร็วเกินไปนะครับ แต่มันสวยนะ บวก3คือสวยมากนะครับ ของ 1 SL นะ ผมบอกเลยว่าแนะนำ 1 SL นะครับ มีราคาแพงนิดนึงแหละนะครับ แต่สวยมากนะ ไม่ต้องไปบวกยัน9ยัน10หรอกครับ ผมแนะนำนะ บวกแค่3กับ5ก็พอแล้วนะ คือสวยแล้วครับ บวก3มา เรามาชมบวก9ดูนะครับ ดูบวก9ก่อนนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็มี supporter แล้วนะครับ ใครอยากจะเป็น supporter นะครับ รับ EXP รับเซตนะครับ แล้วก็ลุ้นรับของตอนสิ้นเดือนด้วยนะครับ ก็สามารถจัดมาได้เลยนะครับ เดือนละ99 บาทนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนนะ นะครับ น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ เราตามล่าซีรีส์ First อยู่นะครับ First Letter นะครับ บอกเลยว่า เจ้าปืน First เนี่ยนะครับ มี 6 ชิ้นให้เลือกนะครับ ถ้าเราตีติด 10S เนี่ยเอาอะไรก็ได้นะครับ ปืนหลักมีดพกนะครับ สามารถเลือกรับได้ 3 ชิ้นนะครับ ในซีรีส์นั้นนะครับ ซีรีส์นั้นนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วย M4 AK Sniper FN นะครับ แล้วก็ลูกซองคู่แล้วก็ระเบิดนะครับ ถ้าผมจะเอาจริงๆเนี่ยนะครับ ผมว่าผมน่าจะเอา FN นะ FN แล้วก็ Sniper แล้วก็ M4 นะครับ 3 ชิ้นนี้คือบอกว่าคือสวยมากๆนะ ถ้าใครจะเอาก็แนะนำว่า 3 ชิ้นเนี้ยคุ้มแน่นอนนะครับ มา ขอบวกสัก ขอบวกอะไรดี <laughs> บวกอะไรดีอ่ะ บวกสัก มาแล้ว <laughs> นะครับ มาแล้วนะครับ นี่คือการที่เราตีบวก9นะครับ มาแล้วนะครับ นี่บวก9แล้วทุกคน นี่คือการตีบวก9นะครับ 1 SL นะครับ จะมีด้วยกัน3สีด้วยกันนะครับ จะเป็นสีแดง สีเหลืองนะครับ เหลือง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 เขียวๆนะครับ เหลืองเหลืองเขียวๆนะทุกคน อันนี้คือการบวก9นะครับ ของตีบวก1 SL นะครับ ดูดิ นี่คือความสวยงามของมันเลยนะ <laughs> นี่คือความสวยงามของมันเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะ มา ก็มาดิครับ บอกเลยว่าสวยสวยสวยจัด <laughs> แต่มันวิบวับวิบวับไวไปหน่อยนะ ถ้าเกิดคือค่อยๆค่อยๆวิบวับเนี่ยมันน่าจะสวยกว่านี้นะครับ มา จาก2,000 นะครับ 460 ชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วประมาณ เท่าไหร่แล้วอะ160 ชิ้นนะครับ เราขึ้น 9 เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปบวก10นะครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับ ขอครัวไลค์หน่อยนะ มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปบวก10กันนะครับ โอ้โห10จะยากไหมเนี่ย แล้วก็ซีรีส์นะครับที่ตีอยู่นะครับ เป็นการตีบวก1 SL เนี้ยมีวางขายนะครับ มีวางขายแล้วนะทุกคน แล้วก็ดากุนอฟก็มีวางขายนะครับดากุนอฟ15 ปีนะครับบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับ อุ้ยเราจะหมดเกือบ200 ชิ้นแล้ว <laughs> เอ้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หมดประมาณ190 ชิ้นได้นะทุกคน เราบวก10เรียบร้อยแล้วนะครับ หมดไปประมาณ190 ชิ้นนะครับ ขึ้น10เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีท่ากันต่อนะครับ ทุกคน เอาอะไรดี <laughs> เอาท่าไหนดีทุกคน เอาท่าอะไรดี มาใครจะขอท่าไหนว่ามาเลย บอกเลยเดี๋ยวเราตีเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะเอาปืนที่เราตีได้ซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์ First เนี่ยนะครับเอามาเล่นด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยแน่นอน <laughs> นะครับโคตรสวยแน่นอนนะประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่ได้บวก11แล้วครับ ไฟครับ อุ้ย <laughs> คือไฟสวยนะ ไฟก็สวยสายฟ้าก็สวยครับเนี่ย2ชิ้นเนี่ย ไฟกับสายฟ้าก็สวยแล้วนะ2ชิ้นนะครับสวยงาม เอาเป็นไฟแล้วกันนะ ไฟสวยเหรอจัดไป จาก900ชิ้นนะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะตีบวกกี่ชิ้นนะครับบอกเลยว่าตีบวกครั้งนี้นี่คุ้มมากๆนะครับเราใช้ แสงเนี่ยไปแค่ประมาณ190 180ชิ้นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าธาตุเนี่ยเราใช้กี่ชิ้นนะครับในการตีบวก10S นะครับกระบอกนี้นะ <laughs> กระบอกนี้นะครับโอเคมาซีเรียบร้อยแล้วนะ มาแล้วนะครับมาซีเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นB นะครับ จาก900ชิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะใช้กี่ชิ้นในการตีบวกนะครับจาก900ชิ้นนะทุกคน ถ้า 11 แล้วต้องกดซับแล้วอยากจะกด เอาดีกดก่อนเลย มา B แล้วนะครับใครจะกดซับรับ EXP ก็จัดมาได้เลยนะครับเดือนละ99 บาทนะครับ ข้อดีของการกดซับเนี่ยนะครับได้ EXP ได้เซตนะครับ แล้วก็ได้ลุ้นรับของตอนสิ้นเดือนด้วยนะครับมา B แล้วครับทุกคน ต่อไปก็เป็น A นะครับทุกคนมา เราจะมาบวก A กันนะครับ <laughs> A มา จะยากขนาดไหนกันเชียว <laughs> มา A เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้หมดไปแล้วประมาณ50ชิ้นนะครับ มา A เรียบร้อยแล้วนะทุกคนมันง่าย <laughs> คือมันง่ายจังวะอันนี้มันง่ายจังนะ <laughs> โอ้ มา ต่อไปก็จะเป็นการตีบวกเอา S นะครับจะบวก S เรียบร้อยแล้วด้วยนะ มา S ต้องมาแล้ว S ต้องมาแล้ว จริงๆ มาขอ100ชิ้นพอโอเคไหมทุกคน ติดแค่100ชิ้นพอ100ชิ้นติดเลย มานะครับ ไอเทมตีบวกนะครับ มีวางขายใน cash shop นะครับ2ชิ้นบาทนะครับ เป็นตีบวกธรรมดานะครับ ถ้าเกิดเป็นตีบวก1 SL เนี่ย น่าจะอยู่ที่ชิ้นละ90 สตางค์นะครับ ไม่ถึงบาทนะ แต่คือมันสวยมากๆนะครับ เวลาตีบวกเนี่ยคือแสงมันโคตรเยอะ <laughs> คือแสงมันโคตรวิบวับนะครับ บอกเลยว่าเท่มากนะครับ โอ้ยจะหมดแล้วนะครับ หมดไปแล้ว100ชิ้นนะครับ ตอนนี้นะทุกคน100ชิ้นว่ะ มาแล้วว่ะ100ชิ้น เอาดิ อย่าไปกลัวนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ100ชิ้นไปแล้วนะ ผมว่าไม่เกิน190ชิ้นนะครับ มา ผมว่าไม่เกิน190ชิ้นนะ ต้องเหลือประมาณ710ชิ้นนะครับ ผมว่านะน่าจะเหลืออยู่นะครับ มาเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับทุกคน เอาขอหน่อยเถอะ เพื่อนขอหน่อยเถอะ ติดหน่อยเถอะ ติดหน่อย ติดหน่อย ถามว่าคุ้มไหมคือคุ้มนะครับ ตีบวกเนี่ยคือคุ้มมากเลยนะ ที่เราตีบวกเนี่ยคือคุ้มนะครับ ก็แถม มันบวกเยอะด้วยนะครับ1 SL ต้องมาแล้วทุกคน 1 SL ต้องมาแล้ว ต้องบวก 10S ให้ดูหน่อย 10S ต้องมาแล้ว ผมว่า200เหรอ <laughs> มา ผมว่า200 มาเดากันดีกว่ามา ว่าเท่าไหร่นะครับ ผมว่าประมาณ190แปะเรายังว่า190อยู่นะ <laughs> เรายังว่า190อยู่นะครับมาดิ จาก900ชิ้นนะครับ ตอนนี้หมดไปแล้ว150ชิ้นนะครับ อีก50ชิ้นมา อีก50ชิ้นต้องติดมา 186เหรอ ตอนนี้ก็จากเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> มา ถ้าไม่เกิน198เราจะตีอีกหนึ่งกระบอกแล้วกันนะครับ โอเคไหม ถ้าไม่เกิน190ตีอีกหนึ่งกระบอกไป ถ้าไม่เกิน190ตีอีกหนึ่งกระบอกไป ถ้าไม่เกิน190นะครับเราจะตี1กระบอกนะครับเราจะตี M4 นะทุกคน เอาดิเอาดิ199โอ้โห300เลยเหรอไปไกลเกินโอ้โห ขอบคุณปันสาด้วยนะครับ19ดวงดาวเอ้ย18ดวงดาวขอบคุณครับ มาดิเราต้องไม่เกิน190เว้ย ต้องไม่เกิน190นะครับมาอีก10ชิ้นอีก12ชิ้นนะทุกคน จะติดไหมเนี่ย จะติดไหมเนี่ย
แซนต้าอภิสิริสนับสนุน
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
18 ดวงดาว คิดถึงจังครับ
โอ้โหชิบหายแล้ว เฮ้ย190ชิ้นแล้วว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย ไม่นะ ไม่ติดโอ้ ชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย ใครที่ทายไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับใครที่ทายไว้นะ จาก ตอนนี้หมดไปแล้ว210ชิ้นนะครับตอนนี้หมดไปแล้ว210ชิ้นนะครับตอนนี้นะ ออกไปรีหนึ่งรอบเหรอ ออกไปรีหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ แต่ขอรีเซิร์ฟใหม่หนึ่งรอบแล้วกันนะ โอ้ my god อะไรครับเนี่ย โอ้ย มาต่อแล้วกันนะครับ จะหมดไปแล้ว220ชิ้นนะครับใครที่เดาไว้ใครที่ทายไว้นะครับรอดูว่าจะติดหรือไม่ติดให้นะครับอ่ะ ตึ๊บเรียบร้อยครับ220ชิ้นไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วคือไปเยอะจัดเลยนะ โอ้ จะเข้า240ชิ้นแล้วนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับเข้าเรียบร้อยแล้ว240ชิ้นนะครับโอ้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วนะครับมา ต่อแล้วกันนะครับ 250ชิ้นไปแล้ว เรามาดูกันทุกคน 260 ชิ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ 260 <laughs> ชิ้นไปแล้วนะ 270 ชิ้นนะครับ ไปแล้ว 275 ชิ้นเหรอ ผมว่าน่าจะเกินแล้ว 275 ชิ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ 290 ชิ้นนะครับ ไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ โอเค 300 ชิ้น <laughs> 300 ชิ้นนะครับ ตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ 310 ชิ้นนะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว 900 แน่ๆเอ้ย เรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้โห จากตอนนี้ 580 600 700 800 โอ้โห ประมาณ 320 ชิ้นนะครับ ประมาณ 320 ชิ้นได้นะครับ ในการตีบวกครั้งนี้ทุกคน